ชุดกล่อง power bank แบตเตอรี่ เห็นนั่นคือแบตเตอรี่ลัดวงจรหรือไม่ บางส่วน เนื่องจากแบตเตอรี่นี้ใช้มานานตั้งแต่ปี 2013 จนปัจจุบัน ถือว่าใช้คุ้มมาก ใช้จนแบตเตอรี่ไหม้แห้ง จึงทำการเปลี่ยน จากลักษณะจะเป็นกล่องใส่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ทั้งหมด 10 ก้อนต่อซีรีส์กัน กลายเป็นแบตเตอรี่ power bank หรือ power bank ที่ใช้ในโทรศัพท์ แต่นี่ใช้สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้า 220 โวลต์ โดยเฉพาะ ต่อเพื่อนำมาใช้ไฟใช้แทนกับไฟ AC ในเครื่องใช้ไฟฟ้า การต่อเมื่อต่อเสร็จจะต้องผ่านสะพานไฟชุดหนึ่งคือขั้วบวกสำหรับการเบรกไฟเมื่อไฟลัดวงจรหรือระบบมีปัญหา